สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาสู่บ้านอ้ายโจ๊กนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านอ้ายโจ๊กเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เฮาก็มาสังเกตการณ์กันนะครับ ตี้เดิมนะครับผม ที่โอเอซิสสารภีนะครับเพื่อนๆ นะ ในที่นี้ที่มีห้องครับ วันนี้คนก็จะเงียบลงไปแล้วนะครับ บ่เหมือนตะวานะ ตะวานี่คนยังงดงามนะครับ วันนี้นี่คนก็เริ่มบางต๋าลงไปนะครับ เพราะว่าอะหยังนะครับ ปัญหาง่ายๆ เลยนะครับ ถนนเส้นบ้านเฮามันแคบนะครับ เปิ้นก็เลยใจ๊บริการของไรเดอร์แตนนะครับเพื่อน บ่ใจ้ว่าอันคนหายนะครับ ก็คือคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่เลือกทางนะฮะ ในการที่จะบริโภคอาหารในการผ่านไรเดอร์นะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะมีการจราจรที่จะอำนวยความสะดวกโดยอำเภอสารภีนะครับ ที่ว่า สภ. อำเภอสารภีนะครับ แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็วิเวกวิเววิเวโบนะครับ บ่น่าเชื่อเลยนะครับผม มันผิดจากตะวาโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็อยู่ทักทายกันไปนะฮะ กับการไลฟ์สตรีมมิ่งของเฮานี้นะครับเพื่อนๆ นะ สวัสดีทักทายเพื่อนหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามานะฮะ วันนี้เราก็มาดูกันนะครับ วันนี้เราจะมาสังเกตดูว่ามีร้านอะหยังพ่องที่คนคึกคักนะครับ แน่นอนเลยนะครับ พิซซ่าฮัทนี่เป็นอย่างที่กู้นะครับ กู้กับประชาชนชาวเรานะครับ ไม่ใช่ชาวเขานะ ชาวเรานะครับ ก็จะมีการเข้ามาอย่างอั้นนะฮะ เลยลุงนี่เดินมานะครับ ไปซื้อของมาแล้วนะครับผม ไรเดอร์ก็มานะครับ มีไรเดอร์ของฝั่งแกร็บนะฮะ เข้ามานะฮะ ของนะครับ นี่ ทักทายทุกๆ ท่านนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามบ่าย 3 โมงของประเทศไทยนะครับ ใครอยากกิน KFC ก็บอกได้เนอะนะครับ แล้วก็มีรถนะครับ รับส่งผู้พิกงพิการนะครับเพื่อนๆ ใครก็อยากกินอย่างลำๆ ก็เข้ามาทักกันได้นะครับ โอ้ พี่แอนอยู่กับตอนนี้กำกรนะครับ ไปทะเลาะกับเพื่อนบนบ้านกำเดียวมานะครับ
นี่นะคะ วันนี้โอเอซิสสารภีของเฮาเป็นวันที่ 2 นี่ เฮายังมารายงานทุกวันนะคะ เพราะทุกวันนี้เฮาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะรายงานให้เพื่อนๆ ได้ทราบนะคะ เพราะว่าเฮาอยู่ตั้งแต่เปิ้นทำ เปิ้นถมที่ แล้วก็ก่อสร้าง แล้วก็จนเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็วันหนึ่งว่าเฮาไปเป็นผู้เปิดงาน <laughs> ตะวาเปิ้นมีก๋านเปิดงานตะวานะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะคะ จะได้ดูว่าวันนี้มันจะคึกคักขนาดไหน เหมือนวันแรกก่อนนะคะ วันแรกนี่คึกคักมากนะคะ เพราะว่าหนึ่งแต่ละร้าน หนึ่งก็คือแต่ละร้านเปิ้นก็จะมีโปรโมชั่นเนาะ เปิ้นก็มีโปรโมชั่นวันเปิดร้านเนาะค่ะ อย่างพิซซ่าเปิ้นก็มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง 100 ท่านแรกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วแถมไปแหมถาดนึ่งก็ได้สามถาดเลยนะคะ แล้วอเมซอนเปิ้นก็จะมีโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกั๋น แล้วก็แถมกระเป๋า แถมแก้วนะคะ แล้ว KFC ก็เหมือนกั๋น เปิ้นก็มีโปรโมชั่น เปิ้นก็มีคูปองนะคะ เชสเตอร์กริลเหมือนกั๋นนะคะ ก็มีคูปองนะคะ คูปองมาจับเอาได้ตี้ร้านเฮานะคะ ร้านเฮาก็มีพนักงานมาฝากคูปองไว้นะคะ ใครอยากได้คูปองก็มาหยิบไปใช้ได้นะคะ ไปใช้ มาหยิบฝั่งลายนี่ก่อน จะซื้อกาแฟบ่ซื้อก็ได้ บ่เป๋นหยังนะคะ แล้วก็เอาคูปองไปใจ๊นะคะ กับแต่ละร้านนะคะ เดินข้ามไปซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครบ่อยากจอดรถไว้ตี้นี่ จอดรถไว้ตังหลายก็ได้นะคะ ตังหลายนี่ก็คือฝั่งตรงข้ามเฮานี่เป๋นตี้จอดรถนะคะ นี่ตี้จอดรถเครื่องอยู่ตรงนี้ หลังเนี่ยค่ะ ตึก KFC ก็มีตี้จอดเครื่องแหมตี้นึ่งนะคะ แต่รถยนต์ <coughs> ก็ไปจอดข้างในนะคะ รถยนต์นี่มีตี้จอดตังใน โอ้ย กว้างขวางค่ะ ตี้จอดรถยนต์นะ แล้วก็ตางเข้าออกนี่มีหลายห้อมมากเลยนะคะ ห้อมนี้เนาะ ห้อมนี้นี่เป๋นวันเวย์เนอร์ เข้าตังปู๊น เข้าตังปู๊นนะคะ ออกตังนี้นะคะ ออกตังนี้ แล้วก็มีออกตังหลัง ตังข้างได้แหมนะคะ ข้างนี้ แล้วก็ออกตังหลังได้แหม โอ้โห ป่องเปียวเปิ้นนักนะคะ จะเข้าจะออกตังใดก็ได้นะคะ
ขึ้นแนวใหม่เลย